ต่อไปนี้ขอให้ ท่านทั้งหลาย ตั้งใจ ที่จะทำความสงบกันต่อไป ในเบื้องต้นนี้อาตมาจะเป็นผู้นำ ทุกๆคนให้ว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา หงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ นึกพุทโธไว้ที่ใจ กำหนดใจของเราไว้ที่ใจ การทำสมาธิ ต้องการความเป็นหนึ่ง ความเป็นหนึ่ง เป็นต้นเหตุ ของการที่จะให้เกิด พลังจิต พลังจิตนั่น ก็คือกระแสธรรม ทำอย่างไรพลังจิตของเราจะเกิดขึ้นได้ การทำจิตให้เป็นหนึ่งคือการที่จะทำจิตนี้ให้เกิดพลังจิต พลังจิตนี้ที่จะเป็นกำลังที่จะทำวิปัสสนาต่อไปในการข้างหน้า แต่การที่จะเป็นหนึ่งได้นั้นต้องอาศัยคำบริกรรม คำบริกรรมนั้นอย่างที่เราบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเป็นคำบริกรรม ผู้ที่นึกพุทโธได้แล้วถือว่าจิตนั้นเริ่มที่จะเข้าไปหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งได้แล้วพุทโธก็ไม่ต้องนึก เมื่อเราไม่นึกพุทโธ แต่ว่าจิตของเราเป็นหนึ่งได้ ก็ถือว่าจิตได้เลื่อนไปอีกขั้นหนึ่ง การที่เรากระทำสมาธินั้น เราจะต้องรู้ว่า เมื่อเวลาทำจิตของเราได้ผลอย่างไร เราจะต้องทำอย่างนั้นไปเสมอเสมอ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีนิสัยวาสนาบารมีต่างกัน เมื่อใครจะกำหนดจิตอย่างไรที่เป็นผลประโยชน์แก่ตนนั้น เราก็จะต้องกำหนดจิตอย่างนั้น และเมื่อกำหนดจิตอย่างนั้นอยู่ตลอดไป ความชำนาญเกิดขึ้น ความชำนาญนั้นในภาษาบาลีท่านกล่าวว่าวสี วสีแปลว่าความชำนาญ ความชำนาญนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการบำเพ็ญจิต เหมือนกันกับผู้ที่เขียนหนังสือเกิดความชำนาญ เขาย่อมจะต้องเขียนได้อย่างสบาย แม้จะหลับตาเขียนก็ได้ เพราะความชำนาญ และเขาก็ได้ประโยชน์จากการเขียนนั่นอย่างรวดเร็ว ผู้ที่บำเพ็ญจิต ก็เช่นเดียวกัน ต้องแสวงหาความชำนาญให้เกิดขึ้น หรือเรียกว่าแสวงหาวสี การที่เราตั้งจิตนั้น เมื่อเราตั้งได้อย่างนี้ เราทำอย่างนี้ ก็เป็นอันว่าถูกต้อง เพราะความถูกนั้นอยู่ที่จิตเราตั้งได้ เมื่อจิตตั้งได้ ความตั้งของจิตนั้น ถือว่าสติ สตินั่นเป็นสิ่งที่ทุกๆคนจะต้องมี ถ้าสตินั้นขาดเมื่อไร การตั้งก็ตั้งไม่อยู่ เหมือนกันกับสิ่งที่ เรา จะตั้งขึ้นมาเป็นเสา หรือจะตั้งขึ้นมาเป็นสิ่งของเป็นโต๊ะเป็นเตียง ถ้าหากว่าขามันหัก หรือว่าขาไม่ดี เตียงก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ก็ต้องล้มกันลงไป ขาของเตียงก็ดี ขาของเก้าอี้หรือเสาก็ดี ล้วนแล้วแต่เราสมมติกันขึ้น แต่ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบก็เปรียบได้ด้วยสติ สตินั่นคือความระลึก หรือเรียกว่าความตั้งอยู่ ความไม่วอกแวกจิตมันวอกแวกไปไม่ได้ในเมื่อมีสติ แต่พอขาดสติมันก็วอกแวกออกไป อย่างนี้เป็นลักษณะ ธรรมดา <coughs> เมื่อเป็นเช่นนี้ การที่เราจะทำสิ่ง ที่เรียกว่าสมาธิให้เข้มแข็งหรือเป็นกำลังต่อไปนั้น จึงจำเป็นที่จะต้องเสริม คือเสริมสตินี้ ให้มีกำลังยิ่งยิ่งขึ้นไป วิธีการที่จะเสริมสติพระพุทธเจ้าแนะนำไว้สี่ประการ คือ สติปัฏฐานสี่ มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นต้น กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หนึ่งเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานสอง จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสาม ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ สี่ประการนี้ เป็นหลัก หรือเรียกว่าเป็นหน่วยของการส่งเสริม สติของเรานี้ให้มั่นคง ในจำนวน สติปัฏฐานสี่นั้น พระพุทธเจ้ายก กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งก็คือกาย จึงเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันทุกวัน และเป็นสิ่งที่เราได้สัมผัสอยู่ทุกวันทุกวัน เราจึงรู้และเข้าใจง่ายในการที่จะนำเอากายนี้มาเป็นการส่งเสริมหรือเรียกว่า เสริมสติของเราให้แก่กล้ายิ่งขึ้น วิธีการที่ท่านให้ เอากายนี้เป็นการเสริมสตินั้นท่านทำอย่างไร ในบาลีท่านแสดงไว้ว่า ให้เราพากันมีสติมองดูกายในอดีตอนาคตและปัจจุบัน กายในอดีตเป็นอย่างไรกายในอนาคตเป็นอย่างไรกายในปัจจุบันเป็นอย่างไร เรากำหนดจิตไว้ที่นั่น จะเป็นระยะหนึ่งหรือว่านานหรือว่าไม่นานก็สุดแล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าเรากำหนดลงไปได้ จะเป็นการเสริมสติขึ้นมาทันที ในกายนี้ถ้าหากว่าเป็นกายในอดีต ท่านก็ให้พิจารณาถึงว่า เมื่อเราห้าสิบสี่สิบสามสิบยี่สิบสิบปีเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง นี่เรียกว่าเราดูกายของเราตั้งแต่นี้ไปจนกระทั่งถึงเด็กมันเป็นยังไงรูปลักษณะ และต่อไปก็อนาคตังวาคือกายในอนาคต เราจะต้องพิจารณาดูว่า จากห้าสิบแล้วเป็นหกสิบจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบจากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบจนกระทั่งถึงตาย ลักษณะของการ มีกายในอนาคตนั่นคือความแก่ และความตายลักษณะเป็นอย่างไร นี่ เป็นกายในอนาคตในการที่จะพิจารณาให้เห็นเป็นการส่งเสริมสติ และ ปัจจุบันนังวากายในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าแนะนำว่า กายในปัจจุบันนั้น อยังโขเมกายโย กายของเรานี่แหละ อุทธังปาทัตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปแต่จากปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการัสสะอสุจินโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอัตถิอิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้ เกสาโลมานักขาทันตาตาโจ เรียกว่าผมขนเล็บฟันหนังในร่างกายอันนี้ หนังนั้นเป็นอย่างไร เนื้อนั้นเป็นอย่างไร กระดูกนั้นเป็นอย่างไร จนกระทั่งท่านได้แสดงว่าอัญเยนะชังคติกัง กระดูกแข้งจะกระเด็นไปทางอื่น อัญเยนะพาหัตถิกัง กระดูกแขนจะกระเด็นไปทางอื่น เป็นต้น คือท่านให้แยกแยะออกไปว่าอันนี้คือโครงกระดูก อันนี้คือแขน กระดูกแขนอันนี้คือลำไส้ อันนี้คือหัวใจอันนี้คือน้ำเลือดอันนี้คือน้ำเหลือง อันนี้คือ ร่างกายส่วนต่างๆจะเป็นกระดูกเท้ากระดูกแขนกระดูกมือก็ว่าไป อันนี้เรียกว่าปัจจุปนังวา กายในปัจจุบัน การพิจารณาอย่างนี้ ถือว่าได้ดำเนินจิตเข้าสู่มหาสติปัฏฐาน สติแปลว่าสติ ฐานะแปลว่าความมั่นคงจึงเรียกว่าสติปัฏฐาน ทีนี้ท่านก็ใส่ข้างหน้าไว้ว่าเป็นมหาแปลว่าใหญ่ จึงเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน คือเป็น ฐานที่ตั้งแห่งสติใหญ่ ก็ถือว่าความใหญ่ความยิ่งก็ถือว่าเป็นความสำคัญ เพราะฉะนั้น เมื่อต้องการที่จะเสริมสติ ในเมื่อจิตนี้มันเข้าไปสู่ภวังค์ หรือจิตนี้มันเข้าไปสู่ ความสงบ เราก็นำจิตอันนี้เข้ามาดูร่างกาย จะเป็นร่างกายในอดีต หรือจะเป็นร่างกายในอนาคต หรือจะเป็นร่างกายในปัจจุบันนั้น ก็สุดแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดลงไปตรงไหน เมื่อกำหนดลงไปแล้ว ไม่ใช่ว่าจะให้กำหนดอยู่แต่ตรงนั้นอย่างเดียว เรา เมื่อกำหนดพิจารณาไปเห็นตามสมควรแล้วเราก็ย้อนจิตกลับคืนมาที่ตั้ง คืนมาที่ตั้งของจิต เหมือนกันกับคนที่เขา นั่งอยู่ เมื่อเวลาที่นั่งอยู่นั้นต้องการอยากจะมองดูสิ่งใดนั่งอยู่ในศาลานี้ต้องการมองดูสิ่งใด ก็มองไปเห็น หน้าต่างเห็นประตู แต่ว่า เรานั่งอยู่ในที่นี้ เมื่อเห็นแล้วนี่เราก็ หลับตาเราไม่ต้องการที่จะมองให้เห็นอีกเราก็เอาจิตนี้มานั่งอยู่ที่เรานั่ง เหมือนกับเรามองดูกายในอดีตอนาคตปัจจุบันนั้น เมื่อเรามองไป ในที่สุด เราก็ย่อกลับคืนมาหาจิตคือมาตั้งอยู่ที่จิต ในขณะที่ เราพิจารณาร่างกายอันนั้น เรามองไปเห็น มันจะชัดเจนขึ้นตามลำดับ ถ้าหากว่าความชัดเจนที่เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นโดยที่สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเอง คือเห็นเองที่ว่า เมื่อเรามองลงไปแล้วความชัดเจนนี่มันจะชัดเจนเพิ่มขึ้น ถ้าความชัดเจนเพิ่มขึ้นนั้นแสดงว่าจิตนี้เกิดความผ่องใส หรือว่าจิตนี้ มีความก้าวหน้าขึ้นตามลำดับ แล้วก็จิตนี้มีสติอันเข้มแข็งขึ้นตามลำดับ เพราะว่าความสว่างหรือความเห็นแจ้ง ลงไปในร่างกายอันนี้นั้น มันจะไม่ชัดเจน เริ่มต้นด้วยความไม่ชัดเจน จนกระทั่งไปหาความชัดเจน ไปถึงความชัดเจน ก็จนไปถึงความแจ้งสว่าง จากความแจ้งสว่างก็เรียกว่าถึงความลึกซึ้ง อันนี้ก็ เป็นไปกับด้วย อำนาจหรือเรียกว่าพลังของจิต อำนาจและพลังของจิตนั้น ย่อมที่จะ แสดง ให้เห็นถึงกิริยา เพราะว่าอำนาจจะมีแค่ไหนนั้น ก็สุดแต่ ฐานที่ตั้ง หรือเรียกว่าสติปัฏฐานนี่แหละ เมื่อสติปัฏฐานนี้ มันเป็นของธรรมดาเราก็ไม่ใส่มหาลงไป เราใส่แต่ว่าสติปัฏฐานอย่างเดียว แต่ถ้าหากว่าเกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นมา ทีนี้จึงจะเรียกว่าเป็นมหา เรียกว่ามหาสติ ปัฏฐาน ก็คือเกิดความแจ่มแจ้ง เกิดความชัดแจ้ง ความชัดแจ้งอันนี้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งเดา หรือไม่ใช่เป็นสิ่งคิด คือคิดขึ้นมาก็ไม่ไม่สว่าง หรือถ้าเดาไปมันก็ไม่สว่าง แต่ว่ามันจะต้องเกิดความจริงขึ้น อันนี้เป็นเครื่องทดสอบ ว่าจิตของเรานั้นมี มีความเจริญก้าวหน้าไปแค่ไหนแล้ว ถ้าเราไม่ทดสอบเราก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจิตของเรานี่ เมื่อไหร่เรามาทำก็ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เมื่อไหร่มาทำก็ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้อง มันจำเป็นที่จะต้องทดสอบ การทดสอบก็คือการพิจารณา ตามความเป็นจริง ว่า เราได้เห็นจริงชัดลงไปหรือไม่ เมื่อเราหลับตาพิจารณาลงไปแล้วเนี่ยเราเห็น จริงชัดแค่ไหน ความชัดเจนหรือว่า ความสว่าง หรือว่าความซึ้งมันจะถึงแค่ไหนนั้นตัวของตนก็รู้ได้ เพราะฉะนั้นความก้าวหน้าของจิตหรือเรียกว่าการพัฒนาจิตนั้น จึงอยู่ที่ ตัวของเรารู้ตัวของเราเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้นั้นก็จะเกิด ความเจริญ ภาวิโต เจริญให้มาก พหุลีกโตจะทำให้มาก อภิญญายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ดี นิพพานายะก็จะเป็นไปเพื่อ ความดับสนิทหรือเรียกว่าเป็นไปเพื่อพระนิพพานอย่างนี้เป็นต้น